ครูบิ๊ก EVERYDAY เรียนกับครูบิ๊กสนุกได้ทุกวันนะครับวันจันทร์สดใสสีเหลืองแบบนี้นะครับนะเหมาะกับการเรียนเคมีนะครับ Sci สาม เอ กับ Sci สาม บี สองคอร์สนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับถ้าเป็นเคมี Sci สาม เอ จะเป็นเคมีพื้นฐานนะเหมาะกับน้องม หนึ่ง ม สองนะเป็นต้นเราก็จะเริ่มต้นกันตั้งแต่นะการท่องตารางธาตุนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับอะตอมในตารางธาตุทั้งหมดนะไปจนถึงธาตุกัมมันตรังสีการดุลสมการสสารต่างๆนะครับนะอยู่ในเคมีพื้นฐาน Sci สาม เอ นะพอน้องขึ้นม สอง ม สาม เรียนระดับสูงขึ้นเราก็จะแนะนำเรียนเคมีชั้นสูงที่เรียกว่า Sci สาม บี จะเป็นเนื้อหาที่ advance ขึ้นเหมาะกับการที่น้องๆจะไปเตรียมตัวสอบเข้าม สี่ โรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศเพราะว่าต้องใช้ความรู้ที่สูงขึ้นนะครับเนื้อหาจะก้ำกึ่งระหว่างมต้นกับมปลายก็จะมีตั้งแต่นะโครงสร้างอะตอมแนวโน้มตารางธาตุพันธะเคมีกรดเบสสารอินทรีย์นะครับชีวโมเลกุลปิโตรโพลิเมอร์เป็นต้นนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะสดใสหวานหวานสบายๆเราก็สามารถจิบน้ำหวานแล้วก็เรียนนะ Sci เจ็ด เอส กับครูบิ๊กได้ซึ่งเป็นนะคอร์สที่ตะลุยนะโจทย์ทั้งหมดเลยก่อนเตรียมตัวสอบเข้าม สี่ ที่โรงเรียนเตรียมอุดมเราจะทำกันตั้งแต่นะครับโจทย์เก่าโจทย์ใหม่นะครับโจทย์ง่ายโจทย์กลางโจทย์ยากโจทย์จริงโจทย์จำลองทั้งหมดเลยเพื่อให้น้องๆมีความพร้อมก่อนที่จะนะสอบเข้าม สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้เราก็จะมาเรียน Sci สี่ เอ กันนะครับซึ่งเหมาะกับน้องๆช่วงม สอง นะครับช่วงกลางๆพอดีเลยเราจะเรียนวิทยาภาพทั้งหมดเลยนะครับโลกหินดินแร่ดาราศาสตร์นะครับนะครับนะวันพฤหัสสดใสแบบนี้นะครับสีส้มเราก็จะมาเรียนฟิสิกส์กันนะครับมีตั้งแต่นะครับฟิสิกส์พื้นฐานและฟิสิกส์ขั้นสูงนะครับในส่วนของ Sci สอง เอ เหมาะกับน้องๆป หก สอบเข้าม หนึ่งนะครับพอเข้าโรงเรียนไปแล้วเราก็จะมาปูพื้นฐานฟิสิกส์กันนะเริ่มกันตั้งแต่ปริมาณทางฟิสิกส์นะครับเวกเตอร์สเกลาพลังงานกำลังพอน้องขึ้นม สอง ม สาม แนะนำเป็น Sci สอง บี ซึ่งเป็นฟิสิกส์ขั้นสูงนะเราจะเรียนกันเรื่องของนะกระจกแสงไฟฟ้าแล้วก็แรงลอยตัวนะเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าม สี่ ของน้องๆนะวันศุกร์แบบนี้เราสามารถเลือกเรียนนะครับ Sci ห้า เอ และ Sci ห้า บี ได้ซึ่งเป็นคอร์สชีวะนะครับวิทยาศาสตร์แบบพื้นฐานกับแบบขั้นสูงนะ Sci ห้า เอ นะครับชีวศาสตร์แบบพื้นฐานเราก็จะเรียนหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นการสืบพันธุ์ระบบหายใจระบบขับถ่ายระบบเลือดและน้ำเหลืองทั้งหมดเลยคอร์สพื้นฐานแบบนี้เหมาะกับน้องๆม หนึ่ง ม สอง เป็นต้นไปส่วนคอร์ส Sci ห้า บี ซึ่งเป็นชีววิทยาศาสตร์แบบขั้นสูงเราก็จะเรียนอะไรที่ลึกและเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบฮอร์โมนระบบพฤติกรรมศาสตร์พันธุกรรมศาสตร์แบบนี้เราก็จะเหมาะกับการที่น้องๆม สอง ม สาม สามารถใช้ความรู้นี้สอบเข้าม สี่ โรงเรียนชั้นนำได้นะวันเสาร์แบบนี้จะเหงาได้ยังไงนะครับมีครูบิ๊กนั่งเรียนเป็นเพื่อนเราก็จะแนะนำ Sci หก เอ ซึ่งเป็นสรุปเนื้อหาม สาม สอบเข้าม สี่ หลุครบทุกศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์โลกหินดินแร่เรียนครบ จบพร้อมสอบได้เลยนะครับส่วนของนะครับอีกเล่มหนึ่งจะเป็น Sci เจ็ด เอ็ม เป็นตะลุยโจทย์เข้ามหิดลวิทยานุสรณ์ซึ่งเรารวบรวมไม่ว่าจะเป็นโจทย์เก่าโจทย์ใหม่โจทย์ง่ายโจทย์กลางโจทย์ยากเรารวบรวมเอาข้อสอบเก่ารวมถึงแนวข้อสอบทั้งหมดนะบรรจุอยู่ในเล่มนี้ อย่างวันนี้สีแดงสดใสนะเหมาะกับวันอาทิตย์ครูบิ๊กก็จะเริ่มต้นด้วย Sci หนึ่ง เอ ซึ่งเป็นชีวพืชเป็นพื้นฐานไม่ว่าน้องม หกสอบเข้าม หนึ่งจะไปอยู่โรงเรียนใดก็แล้วแต่นะโรงเรียนส่วนมากก็จะเปิดฉากกันด้วยชีวพืชก่อนเลยเรียนอะไรบ้างในชีวพืชเราก็จะปูพื้นฐานกันตั้งแต่นะเซลล์องค์ประกอบของเซลล์การแพร่ไปจนถึงการสังเคราะห์แสงของพืชการลำเลียงการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะครับนะเราจะมีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องพืชในนะ Sci หนึ่ง เอ อย่าลืมนะวันอาทิตย์เบาๆสบายๆแบบนี้อยู่กับบ้านเรียน Sci หนึ่ง เอ ชีวพืชกับครูบิ๊กนะครับ